สวัสดีค่ะ ข้าวทะเลผัดผงกะหรี่ ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้ว กล่องละเจ็ดสิบเก้าบาท มาแล้ว มาแล้ว มารับแล้ว มารับแล้ว โอ้โหพี่น้องเอ้ย อยู่ในตะกร้าก่อนเด้อ เขามารับแล้ว บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว ค่ะอย่างเดียวเนาะลูก ครับผม โอ้ย อยู่ในตะกร้ากลมๆเนาะพี่น้องเอ้ย ข้อยว่างมื้อเจ้าไว้ในตะกร้ากลมๆ โอ้ข้อยลิโตนซาดข้อยเด้เขามารับเนาะข้อยก็เลยวางไว้ซื่อๆโอ้ย ตายตายตาย ไลน์แมนเขามารับข้อยบ่ได้ให้เจ้าเบิ่งคักอยู่ โอ้ อืม เตรียมของมาแล้วอาหารเข้าแล้วค่ะมื้อนี้ ไปทางใด โอ้